โรงเรียนอนุบาลไพรัชมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประถมวัย ประจำปีการศึกษา 2553 จำนวน 37 คน เมื่อวันที่ 14 มีนาคม 2554 โรงเรียนอนุบาลไพรัชได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาปฐมวัย ประจำปีการศึกษา 2553 โดยมีนางดวงจันทร์โมกขเวชผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลไพรัชเป็นผู้มอบประกาศนียบัตรและให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลไพรัชถนนบริรักษ์บำรุง อำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยในปีการศึกษา 2553 นี้มีนักเรียนชั้นอนุบาล 3 สำเร็จการศึกษาจำนวน 37 คน แบ่งเป็นชายจำนวน 14 คน และหญิงอีกจำนวน 23 คน ซึ่งได้รับประกาศนียบัตรเป็นรุ่นที่ 6 ผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลไพรัชกล่าวว่า แต่เดิมโรงเรียนอนุบาลไพรัชมีชื่อเดิมว่าศูนย์ไพรัชพัฒนา เปิดรับพัฒนาเด็กอายุระหว่าง 2-4 ขวบ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาเลี้ยงดูบุตรหลานต่อมาทางศูนย์ได้ปรึกษากับคณะกรรมการการศึกษาอำเภอเมืองพังงาได้พิจารณาให้เปิดรับเด็กนักเรียนในระดับอนุบาลเพื่อสนองความต้องการของผู้ปกครองที่ไม่ต้องการให้บุตรหลานย้ายที่เรียนและเพื่อส่งเสริมการศึกษาให้แก่เด็กปฐมวัยจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลไพรัชตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2546 เป็นต้นมาเพื่อให้การศึกษาแก่เด็กปฐมวัยซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ก่อนอื่นก็ในนามของโรงเรียนอนุบาลไทยรัฐนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจดูแลบุตรหลานของท่านนะคะได้เป็นผู้ช่วยในการที่จะพัฒนาบุตรหลานของท่านให้เจริญเติบโตไปทั้งร่างกายจิตใจสมองทุกอย่างนะคะให้มีประสบการณ์